ไปเข้าห้องน้ำมาแล้วเขาแจกให้กินกินต่อ
มาอันนี้
ไปเข้าห้องน้ำเขาจะมาเลยนี่มาลั่นย่าน
อินเดียเอาอันนี้ใส่จะดำมา
เกือบเป็นใจขาด
กันนั่นละกับฟ้า
เอาคือได้อันอัน อย่างนี้
ยัง
ลาบบอนไหม
รับเลย
ลาบเป็ดบอกให้ลาบหยัง
รับ
อันเลิศ
เอาครับ
กินข้าวด้วยกันนะคะเอ้ยพักกันที่เลิศแท้
เอากินไก่
ตามึงหูว่ากูบางสาวกูใส่หมูแห้งเฮ้ย
ไก่กับแจว
กูป้อนมึงเลยดิ
โอ้ยบ่ บ่มึงกินก้อนกู โอ้ยหาขวางเลย
แม่น
พี่มีโอ้ปิ้งไก่ พี่มีแต่ปิ้งไก่ เจลเลิศ
ใช่ใช่นี่สักคนเนาะ
เนี่ยรถให้กินนะคะหลังเวทีนะคะพี่น้อง มาเลยจ้า พี่แท้เด่นนภานะคะ
มาแม่พี่แทนมาแม่
พี่เผาหลังหันพี่น้อง ได้สัญญาแล้วแล้ว ป้าป๋ากระปูก็เลยกระปูแม่มันเป็นกระปูดองป่ะ นี่บอก
กูกลัว
เอาก็เลยแท้ เออเลิศ เจม ไอ้เล็บก็แบวแห่เล็บนั่น เล็บแบบแบว กินน้ำพุ่งหลังงาน
คุยตามลงคุยตามลงเลย
เอารถ
คุย คุยตามลงเลย เอาไอ้คุยตามลงแหม
เออเดี๋ยวกันเนี่ย
บ่ได้หายจ้ำบ่ได้หายจ้ำ
จะมาหุ้มมั้ง ใส่มือ แม่ง
เอา
เอา ลูกเตอร์เอา เอา นี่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  <laughs>
หอมมาก น้ำอยู่ใส่ว่า เอาเนี่ย
สาม เมื่อวานนี่กินแต่ทุเรียนมื้อนี้กินไก่ มื้อนี้กินไก่ย่าง โอ้ย ด่างมันเท่านั้น กินข้าวหลังเวทีนะ กินกับมะฮุ่งปิ้งไก่พี่น้อง นะคะก่อนทำการแสดงคืนนี้นะจ๊ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
<laughs>
เตือนเตือนเตือน
เออเออเออ เออเออ
เอา
เออ
เอาเพี้ยนมาเขาหัน
ของใหม่
เออ
บ่ขั้น
มีแน่จะไม่ได้ไรจะได้ยัง
จากจากเอียงเนี่ยบักลายนึงเอาที่
เฮ้ยอาทิตย์เฮ้ยเพื่อนเพื่อนจัดนี่คือนี่ อีเลยมึงอ่านหนังว่าสัตว์ในนี่กูบังหนัง
เวอร์ชันแบบสิไปล้างโฟมอีกรอบหนึ่ง
โอ้
เพราะว่านี่เห็นปะ
โอ้คือหลอนหน่อยเนี่ย
หลอดละยี่สิบค่ะ
เออคำฮอสสุภเสกเขากินสลัดผัก เพราะว่าเขาจะผอม นี่โอ้ยเราผอมกว่าเขาใครครับ
โมเมนเด้ไอตาบอกว่าของว่าทำทางสัน อุ้ย
เออเออ เลิศจึ้งจึ้ง นี่ นี่เครื่องหยอกบอกคนนี้
วันนี้เราก็อยู่กับพี่ตานะคะ
ครับ
ป๊าดรอค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ตาทัวร์นะคะ ไม่รู้ว่าหน้าจะเป็นอะไรบ้าง
ผู้มีชีวิตรอด ตุ้งนิงมาตุ้งนิงมาฉันดี
ดี
ฉันดีใจที่สุด
ในรอบเดือนปีใหม่มานี่เพิ่งเห็นหน้ากินข้าวได้ตอนเลิกงาน อุ้ยไอตาจะเป็นจังไหนเอา จะเชื่อจังไหน
ขี่เราแห้ง
อุ้ย ตราบใดที่เขายังไม่เลิกขายเราก็อย่าหยุดดื่ม ดื่มมันลงไป สโลแกนอะไรแบบนั้นนะก็เอ็นโอเค เดี๋ยวเราจะให้เบิ้ง ป้าพี่น้องเบิ้ง สวัสดีค่ะทุกคน แสบบอจ้า ไอตาพาทัวร์ดู มันยังพอ ป้า
ลอยสปอนเซอร์เก๊กห้วย
เออแมนไปแม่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 ไอ้บอลสปอนเซอร์เก๊กห้วย เออเฝ้าเฝ้า อันนี้คือหลังเลิกงานนะครับ
เมาเหรอหรือว่าอะไร
เออเออเอาสิเอาสิเอาสิเออเอาสิ อันนี้คือหลังเลิกงานนะคะคุณผู้ชม นางนางซุ่มกัน เออนางซุ่มกันกินข้าว
ลูกพี่เขาเอายังกินเขาอยู่หัน
รอดิเมื่อเขาบอกแม่เพิ่นเขาบอกให้หมูปันไหนเนี่ย
เป็นยัง
คือมือดิเพิ่นเขาบอกน้ำหลูก
โอ้เพิ่นดัง เพิ่นดังแห้ง ไอ้ไอ้ห้อง
เออ
ช่วงนี้ดังแห้ง
เออ
มันจะเป็นนั่ง
เออ
เอ็มบี นั่น
เออ บอกว่าถ้าช่องลูกเด้เวลาลูกถ่ายคลิป
ออกไปทางยิงข้างอย่าง
เออแมน เออเบิ่งเอาโลดเด้อใครก็ได้
อาย
เห็นบ่ เออ
ก็คือว่าพ่วมไหน
ตั้งแต่พันได้ไก่กินไก่ย่างหอยทับท่าน
แต่แค่ได้กินไก่ย่างหวยทับท่านนี่เริ่มเปลี่ยนอยู่
เออ
เริ่มเปลี่ยนไป
นั่นล่ะ
เป็นอย่างคือว่าเปลี่ยนไปติ
เออ
เจ็บขา
ไก่พอทันพอทันดังไก่ย่าง
เป็นเป็นอย่างที่ว่าเปลี่ยนไปที่เจ็บขา
อันนี้ขณะเลิกงานนะคะป้าพี่น้องเราอยู่กันแบบอบอุ่นนะคะทุกคน พ่อครบอย่าพ่อ ครบจะบอกครบจะบอก ครบจะบอก
แล้วสามอย่าง
เบิ่งดูมีอย่างแน่น่ะ
ร้อยเก๊กฮวย
เออ
แล้วก็อะไรอ่ะ
ร้อยเก๊กฮวยแล้วก็ไม่เอาสปอนเซอร์ของแทน
เออ
เออเปิดไฟให้มันมา
ครับเปิดไฟ
โอ้ยหรอกติดไฟว่าเดี๋ยวมันซ่า ว่ามันติดร่างแล้ว
บ่ได้บ่ได้มาสอนมา
เอาไม่เกิดอยู่นี่เกิดอืดมองเกิดเนี่ย
มากับแฟนนะคะอุ้ย
ยังไงก็เกิดไหม
อ่ามตามอยู่
น่ารัก
บองอนอยู่
ถึงจะเปิดโอ้
เออ
ถึงจะเกิดอยู่ต่างที่ แต่ก็ภูมิใจที่จะเกิด
เออ เอาสิ เอาสิอย่า เอาสิเจ้า
มันเกิดอย่างนี้
ยังมือดี
มันเป็นมะลงกองแกงอะไรไม่เนาะ
ใครไม่เก็ตแต่
ห่วย
โอ้
ก็เลยก็เลยสิตายเนาะ
กินขนมเขาไหมนะ กินเขาไหมมาหน่อย
ไปแล้ว ใครไม่เก๊กแต่ เก๊ก
เก๊กหวย
อย่าลืมเขาด้วยครับน้ำเก๊กหวย ตอนนี้กินต้นอัน อัน
ไม่ว่าหวานที่สุดเลย
นุชซี่กินตั้งแต่น้ำหนักอันสี่สิบสอง
ต้นต้นเก้าสิบ
มันได้เข่า
มา มาก็เขามันจะบอกว่า พอต้อมกินนะบอกกินตั้งแต่ตอนเราสูงตอนนี้เราเตี้ยแล้ว เราจะบอกว่าบักต้านี่กินตั้งแต่สมัยเป็นบ้าวตอนยังมีลูกมีเมียแล้วตั้งแต่สมัยเปิดแฟตสี่คุณ
น่าจะได้เส้นเสือ
<laughs> อะไร
มึงอย่าเอาลงเด้อ ตอนนั้นเปิดแป๊บทีว่ะ
โอ๊ย
ไปเปิดแป๊บทีเข้าไป
<laughs>
ว่าเป็นเอิญเด้
เงินนี่
เออนี่ยังอีกเนาะ
เออ
เว้ยเอิญมาเปิดแฟลชด้วยค่ะเอิญเปิด
เออมึงนั่งผิดแม่แอนบอกว่ามึงนั่งผิด ต้องนั่งแบบแม่แอน
เขาให้นั่งจังซี่นี่นี่นั่ง
<laughs>
นี่แล้วแล้วนี่แม่แอนนี่
เออนั่งแล้วมันก็
จังน้อยแล้วเลย
ลิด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 อีแอน
จังสี่ นี่
แอนเจ้าไปลิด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 
เสร็จแล้วค่ะขอบคุณ นี่มันมันต้องนั่งท่านี้จริงๆนะเขาทำมาหนังให้เรา
เจ้าไปลิดอ่ะ
ฮะ
นั่งอย่างนี้
เอาเอาแม่แม่เอาเอาเอา
แอนแอนมึงเจ้าไปมึงแตกอ่ะโอ้
โอ้ แม่เลยสี่สิแตก
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
เจ้าไปเขาแตกอ่ะ
แตกแล้วค่ะตะกีฬาสีมากันเศร้าอยู่
บาดที่แล้วบาดที่แล้วได้บาดนี่
บักตา
โอ้บอ
เปิดรัก โอ้ บ่
แม่แม่เอาไหมไหมผมเทียนเสียงแม่สิแล้วเอาฟินฟินอ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
พวกนี้ เดี๋ยวเรื่องหัวมวลจากพี่น้องงดดราม่าทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะ